ความชุลมุนจะบังเกิด เอาแล้วครับลงมา สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่บ่อพี่ตูนครับพี่เอ๋อันนี้แมตช์ปลากี่กิโลนะครับ
อ่าตันตันสี่
พันสี่นะ
ตันสี่
พันสี่เรามีโจเป็นมือสองของพี่เอ๋พี่เอ๋เป็นมือหนึ่งเดี๋ยวมาดูติดตามได้ผมลาก
ประมาณตัน
ผม
กล้องยาวๆอ๋อโจยังไม่ฟิตพอครับเลยเรา
ผมไม่ค่อยสมประกอบครับ เพิ่งหายเพิ่งหายเพิ่งหายครับ
<laughs> เพิ่งหายแล้วเพิ่งหายโควิด <laughs> คือน้องเขาขายของแล้วติดโควิดอ่าจากที่ร้านก็เลยพักรักษาตัวไปพักหนึ่งก็ดีแล้วตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันบ่อ station อันนี้บ่อสองนะครับผม นะครับเดี๋ยว รัดเลยรัดเลย
ใส่ที่ใส่ที่
เอาครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ ว่าเป็นยังไงครับผม อันนี้จะมีหน้าท่อเดี๋ยวเราดูหน้าท่อก่อน
ยืนอยู่ที่ใครบ้างวะเนี่ย
<laughs>
ฮะ ผมเอครับ อ๋อ ฮะพี่โจไอ้เหี้ยจำกันไม่ได้แล้วมั้ง
หน้าท่อมาแล้วเดี๋ยวดูหน้าท่อกันนะครับว่ามันแค่ไหน จะเริ่มแล้วนะครับ มาดู ความชุลมุนจะบังเกิด <laughs> เอาแล้วครับลงมาแล้ว โอ้โหโอ้โห
อย่าให้อย่าให้ผ่านเสามันมีเสา
บอยไหวไหมอุ้ยเสียดายแทนเลยครับ
โจโจขาดไปยัง เสาไปนะ
ผม
โอ้โหดุเดือดมาก เปิดปุ๊บขาดปั๊บ
โอ้โห โหดสัตว์
ระวังมัน อย่าลืมนะฮะมันมีตัว L มันเป็นตัว L นะฮะ
หลุดตัวแล้วครับทีนี้ปลาอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยไม่อยู่ อุ้ยขาดเหรอขาดโอ้โห ขาดยับเลยครับมุมนี้ นะครับผม จอดไปดูเฮียเก้าดีกว่า นี่ครับ นี่
ใหญ่ยิบหาย
ใหญ่มาก
เอาคันมาเลยต้องใส่เหยื่อมา
เดี๋ยวผมใส่เยอะก่อนเฮีย
ก็เอาคันนี้ลงไอสัตว์
เออดีเฮียปาล์มใหญ่มากเฮียจบได้ไวมากเพราะว่านี่ครับ ซอติก้าหกพัน
สติก้า แปดแปด
แปดพันจบแบบจบเร็วมากพี่เอยังเยอะอยู่เลย <laughs> ตัวแรก ตัวแรกพี่เอเยอะเลยเฮียขึ้นมาแล้วอ่ะ ต้อง พี่เอโดยครับ
นี่ไงนี่ไง
อย่าเย็นใจเย็นเฮียใจเย็นให้บอยให้ไปก่อน นั่นแหละโอ้โหเย็ดเค
โอ้โหยัดแห่ ปีกยังเอาไม่อยู่เลยอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรเฮียไม่เป็นไร เออจอด ครับวันนี้เฮียเก๋ามาครับผม เฮีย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 อย่าปล่อยสายหย่อนนะเฮียเก็บเร็วๆเดี๋ยวมันพันไปไกลเหมือนเดิม
ไม่ย้อนหรอก
โอ้ ครับน้องเขาช้อนให้ละ
yes
โอเค
ไปแล้ว
ไปวางเลยเฮีย
อันนี้เสร็จยัง
เดี๋ยว
เสร็จแล้วเฮีย
เสร็จแล้วเฮียหยิบเลยครับ เฮียเปิดไปอย่างนี้เลย
กูจะหายใจทันไหมเนี่ยกูจะหายใจทันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวให้น้องมาต่อ ดูตัวโอ้ย สามโอ้ยสามตัวนี่ เบอร์แปดพันนะวันนี้ น้ำเช้าเราเล่นด้วยซอสติก้าเบอร์แปดพัน
คนก็เอาไม่อยู่เลยครับโอ้โหโชคดียิบหายเลยตัวแรกอะ
โชคดีที่หายที่โดนตัวนี้ ใช่ เจ้าเฮียดอกนี้ปล่อยจมไปเลยเฮียปล่อยจมไปเลย
กินซะกินซะ
โคตรใหญ่ โอ้แต่ละตัว ยักษ์มาก เอ้าอุ้ยเฮียเฮียเฮียอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยไปปล่อยไปอย่าไปไปฝั่งนู้นสอยไปเยอะแล้ว
โอ้ไม่ตรงเว้ย
โอเคอะไรเดี๋ยวกอกอรอบนึงฟ้าบพอแล้วครับเฮียปล่อยจบ บึก
บึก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 
บึก เอ้ยเฮียวัดวัดเออ เออแหละโอ้ยผมเห็นแล้วโอ้ยเฮีย
มันเอาแม่งไม่อยู่จริง
ไม่ใช่มันมันมันไม่ล็อกล็อกไม่ดี นี่ไงเห็นว่า
ตะกัวหายว่ะอยู่
ไม่ไม่หายไม่หาย
เอาไหมไหม
เปิดของก็ยังโอเคเฮีย โอ้โห นี่ไงเฮีย กอรอบนึง ปล่อยจมก่อนครับปล่อยจมก่อนครับเฮียเออตั้งไว้ เออนั่นแหละเออ
มังคุดมาแล้ว
เอามา บางกุดมาแล้ว
เอาเอาเอาประเดิมไปก่อน
ลูกเสาลูกเสาเลยมาแล้ว
เดี๋ยวในแมตช์บางขุดก็มีนะครับไซส์นี้ตกออกตันหนึ่งเลย
อืม
จองมาแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวนะครับมาซ้ายนะ
เย็ดเรียบร้อย โอ้โห
เปียกแม่แต่ละตัว
สุดยอด โอ้โหเฮียขอแท็กหน่อยสุดยอดโอ้โหนี่เฮียผมมาเอาเฮียพักก่อน
โอ้ โอ้ โอ้
พี่เอ๋เห็นเยอะยับเลยอะ อะไร อะไรของมึง
นิ้วไม่ไปไม่ได้
สามสี่
ตัวนี้เป็นสามพี่
ฮะสามอ่ะ
สามตัวแรกหน้าประมาณเจ็ดแปดโล
ตัวแรกเจ็ดแปดแล้ว
เหรอ เจ็ดแค่เจ็ดแปดเลยอ่ะโอ้โห
กล้องเปิดอยู่ว่าวะ
เปิดเปิดเปิด ตกไปขายไปครับ เป็นไงหลายตัวยัง
สามตัวสามตัวนี้
สามสามตัวนี่เท่าเฮียเก๋าเองนะเฮียเก๋าสามตัว
ยี่สิบกว่าโลได้มั้งพี่
โอ้ยเฮียเก๋าสามตัวสิบเจ็ดโลไปแล้วนะนี่ตามเฮียเก๋าทันวะเนี่ยพี่เอ๋
ไม่รู้
อันน้อเดี๋ยวดู โอ้โหโอ้โห short body เรียบร้อยครับจานเอ๋ อุ้ยท่านผู้ชมดู สุดยอด
ตัวเล็กครับตัว
สี่โลกว่า เดี๋ยวนะ ตีเหยื่อมาพอดีนะระวังนะ สายตัวหนึ่ง ใหญ่เลย โอ้ยเจ็ดเลยตัวนี้
มาเลยพี่
เอาเลยเลย
ครับหยิบเลยเราจะ ปั๊บหยิบคันใหม่มาเลยสีเป็นปี๊ดเปล่า ชมดู
ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก
อ้าวว่าแล้วโดนข้างหน้า เมื่อกี้มันไล่ลูกปลาอยู่เนี้ยบุตร
ขายไหม
ขายดิ
พี่ครับ ขายปลาครับ เสียงใครวะ
โอ้โห เต็มดอก นาน โอ้ยปลานินปลานิน ปลานินครับปลานิน
ไม่พี่ใช้เหยื่อตัวนี้แหละ
ปลานินแหละ
รู้แล้วมือ
ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็น้ำเช้าก็หมดลงแล้วครับมันจะกินเอื่อยๆหน่อย แต่ว่ากัดสนุกครับ กัดเรื่อยๆถ้าถ้าย้อนพี่เอวัดอีกแล้วพี่ พี่เฮียไปเถอะเฮียไปนู่นเถอะ ดูพี่เอวัดอีกแล้วอ่ะ อ้าวเดี๋ยวผมไปเฝ้าพี่เอก่อน เดี๋ยวเรามา ส่องพี่เอครับ วันนี้เขามาจริงตัวที่ตัวที่หกแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ตัวที่หกครับ แล้วก็
พี่เอ๋ต้องต้องซ้อมที่หนึ่งซ้อมซ้อมซ้อมที่
กัดที่มาก เดี๋ยวเราไปช้อนปลาให้พี่เอก่อนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมึงเอานี่ออก เดี๋ยวเรามาส่อง ส่องเหยื่อครับ ส่องเหยื่อจานเอกันดูครับมากินอะไรดี นะครับ
มันจะมาหาผมแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้มา ฮะเอามามามาโจมา โจมาตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่เอาเอาเร็วเร็วเร็ว มาดูครับ
เอาสวิงโอ้สวิงไม่ได้ช้อน
โอ้โห โอ้โห มาแล้วนี่ตัวที่หกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหยื่ออะไร นี่นี่
เดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาเน่าครับปลาเน่า
นี่นี่ อะไรนะสิงขอนหรืออะไร
เดี๋ยวปลานินครับปลานิน
นี่ครับเป็น drop shot นะครับตอนนี้ช้อนครับนี่ครับดูเหยื่อกันเลยดีกว่าหกตัวแล้วนะโต๊ะปลดดิ ปลดเนียนๆอ่า ปลดปลดตัว
หลุดเลย
โอ้โหหลุดพอดี นี่ครับมาดูเหยื่อ ตอนนี้มันกินเหยื่อ drop shot แบบนี้ครับ ขออนุญาตส่องเหยื่อนะครับ
นี่ครับ
โอ้ย กัดกัด
สิบสามโลเก้าไอ้สิบห้าโลเก้า
จาน จานเอวัดอีกแล้วโจแล้วเตรียมคันให้จานเอเร็ว จานเอวัดอีกแล้วครับ ตัวที่เจ็ดมา
เอาคือแล้วเย็นๆนะทีนี้ เย็นๆนี่เอานี่
อ่ะ
นี่นี่
ตอนนี้ได้ค่าคันคืนแล้วมั้ย น่าจะได้คืนแล้วเนาะ
ตัวที่เจ็ดแล้ว
ตัวที่เจ็ดแล้ว จานเอค่าคันเท่าไหร่อ่ะ
ห้าพันจ้ะ
ห้าพันนะครับห้าใบ ตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ลงไม่ลง ลากขึ้นมาเออ โอ้นี่ครับส่งคันต่อเลย ไป นี่ครับมันต้องอย่างนี้อ่ะไปลากไป นี่ครับเราขาย ขายไปแล้วสี่ครับโอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก แหมส่งซิกกันใหญ่เลยเว้ย แปดตัวแล้ว
เดี๋ยวไปทำคู่ให้
โอ้โหดูนี่ดูตัวนี้เป็นอย่างนี้นี่เอง
งานเก็บ
โอ้โหเหมือนจัด เรียบร้อย ไอเบลเลอร์เลย โอเค เฮ้ยใหญ่นะ สามโลสี่โลได้ตัวเนี้ยมาตรฐานแหละ กัดอะไรนี้กัดซิปเลต
บนแดด
บนแดดใช่สีเนี้ยมาแน่ โอ้ยปล่อยปล่อยไม่เลย โอเค สวยสวยครับ โอ้ไปเร็วเร็วหมด อะไรดูที่หมวกครับ โจโจขึ้นตรงนั้นแหละเออนะครับ เออเบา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 โอเค อ่าตะกร้อลอดห่วง โจมานะครับตัวแรก แก้วดูน้ำโอ้โห โอ้โหเย้เค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆผ่อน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 
อ้าวมาแล้วหกโล
โอ้ย เกินว่ะพี่ ผมว่าเกินอ่ะตัวเนี้ยเดี๋ยว ท่านผู้ชมดูนะใหญ่
นี่นี่นี่ดูดูในปากอะไรดูในปากดูในปากเลย
จะได้ปลากันเนี่ยนะ ผมต้องมีแล้วตัวเนี้ย <laughs> ผมบอกเลยท่านผู้ชม
ถ้าไม่สั่งให้ผมผมโกรธเลยฮะ
ใช่ โป้งพี่เอ๋แน่
จ้าจ้าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว เผื่อเลยจ้า
โอ้โหใหญ่มากครับท่านผู้ชม
หนัก
สุดยอดหนัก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  เนี่ยปลาพี่เอ๋ไปขายกันครับตัวนี้ใหญ่ เจ็ดแปดโลแน่นอน ฝนตกอีกรอบแล้วครับ จะยากหน่อยช่วงนี้ เนี่ยได้มันกันแน่ จะเละๆหน่อย สภาพอากาศช่วงนี้แบบแปรปรวนมากครับเพราะว่าเป็นการตก ช่วงพายุ แต่ปลาก็กัดนะครับบ้านบ่อไม่ฝนตก พื้นเละก็ยังกัดอยู่ครับ แน่นอนครับ ถ่ายโอ้โหสุดยอด บึ้มทั้งตัว กลับบ้านแล้วครับฝนมาอีกรอบแล้ว ก็ทริปนี้ก็ บอกเลยครับว่า รวย <laughs> โอเคอยู่แต่ว่าเราก็ตีกันต่อครับ ลมแรงนิดนึง กับบรรยากาศฝนตกๆเดี๋ยวก็คงจะกลับแล้วครับ จานเอ๋ยังเย่ออยู่เลยขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชม กับแมท บ้านบ่อสเตชัน วันนี้รวยครับผม ลมมา กระพือมาก พายุมาครับนี่สี่โมงพายุมา โอ้ ฝนลงทั้งวัน โอ้มาแล้วหลบก่อนเถอะพี่เอ๋เดี๋ยวเปียก เปียกหมดแล้วเข้ามาก่อน มุดเข้ามาเลย โน่นชุดพี่ ใส่ชุดก่อน จานเอ๋ผมสั่นแล้วครับ <laughs> หนาวดูสภาพครับวันนี้กลางฝนกลางฝน หนักมากเลยครับฝนตกเรายังออกไม่ได้ ฝนตกหนักมากนะ เรายังออกไม่ได้ครับฝนตกหนักจริง
เปลี่ยนอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาไปจะตีตรงนี้เลยเดี๋ยววัดก่อนแล้วค่อยตี
เดี๋ยวดู
อ่าเดี๋ยวดู
ถ่ายรูปคลิปไปแล้ว
โอ้ โหแหม โอ้โห
จ้ะ
กำไรเท่าไหร่เนี่ยพี่
กำไร จากค่าคันสองพันห้าหกสิบ
สองพันห้าร้อยหกสิบเราได้กิโลเนี่ยพี่
ห้าสิบจุดสี่ครับ
ห้าสิบจุดสี่
ห้าสิบจุดสี่นี่
กำไรสองพันห้า เย็ด
ได้ค่าข้าวแล้วเย็นนี้
โอ้โหได้ค่าข้าวสุดยอดพี่เอ๋ การนี้
รอดไป
การนี้พี่เอ๋รอด
รอดไปรอดไป
โอ้ยเดี๋ยวโจตามหาอีกตัวครับอยู่โน่น